สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีมีน ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่านะคะ คลิปนี้แอดมินพยากรณ์ดาวครึ่งเดือนหลังของชาวลัคนาราศีมีนว่าทิศทางของคุณเนี่ยลัคนาราศีมีนเนี่ยจะพบเจอกับเรื่องราวอะไรในช่วงระยะเวลาของครึ่งเดือนหลังเนี่ยก็ต้องบอกว่าดาวพระอาทิตย์นะคะหรือว่าดาวเจ้าเรือนอริเนี่ยขยับเข้าสู่ภพเรือนปุตตะของชาวลัคนาราศีมีนก็คืออาทิตย์คืออรินะแล้วตำแหน่งของดาวพระอาทิตย์เนี่ยต้องเรียกว่าเป็นตำแหน่งที่เป็นมหาจักรด้วยนะคะแล้วพอเข้าไปอยู่ในภพเรือนอริเนี่ย ต้องบอกว่ามันโชคดีตรงไหนรู้ไหมตรงที่พระอาทิตย์เนี่ยไปเจอกับดาวศุภเคราะห์ไม่ว่าจะเป็นพุธหรือไม่ว่าจะเป็นศุกร์เพราะฉะนั้นจากที่เรื่องของความเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรเนี่ยพอพระอาทิตย์ไปเจอกับคู่ประชาสัมพันธ์คู่พูดคุยคู่เจรจาคู่สมพลเนี่ยมันกลายเป็นว่าระยะเวลานี้เรื่องโรคภัยไข้เจ็บของเจ้าตาเนี่ยมันดีขึ้นนะคะแข็งแรงขึ้นกระตือรือร้นในการที่แบบอยากจะออกกำลังกายอยากจะทำอะไรใหม่ๆในระยะเวลานี้แล้วก็ลักษณะของในเรือนปุตตะเนี่ยเขาก็จะส่งถึงเรือนดวงชะตาด้วยเพราะฉะนั้นมันส่งผลถึงอารมณ์ความคิดและก็สุขภาพในระยะเวลานี้ของเจ้าตาเพราะฉะนั้นกระตือรือร้นนะคะในช่วงระยะเวลานี้ดูแลสุขภาพตัวเองทำอะไรใหม่ๆไม่ว่าเรื่องใหม่นะจะเคยเป็นเรื่องที่เคยทำมาก่อนเมื่อปีที่แล้วฉันเคยออกกำลังกายอย่างงู้นอย่างเงี้ยระยะเวลานี้ก็ขอให้ออกกำลังกายเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็ลักษณะของดาวพระอาทิตย์หรือดาวพระอาทิตย์ที่เข้าไปสู่ภพเรือน ไม่ใช่ต้องบอกว่าพระอาทิตย์ไม่ได้อยู่ในเรือนอริพระอาทิตย์อยู่ในเรือนปุตตะเป็นอริอยู่ในเรือนปุตตะเพราะฉะนั้นก็ช่วงระยะเวลานี้กระตือรือร้นในการที่จะทำให้ตัวเองสุขภาพสมบูรณ์แอดขอเรียบเรียงใหม่ตรงนี้ขออภัยนิดหนึ่งนะคะเพราะเมื่อกี้นี้อาจจะพูดเรื่องเรือนผิดไปแต่ก็ต้องบอกว่าปุตตะก็คือเรื่องของการทำอะไรใหม่ๆการมีชีวิตชีวาการสนุกสนานรื่นเริงนะคะการ ลงทุนในช่วงระยะเวลานี้ใหม่ๆและยังหมายถึงเรื่องของการมีบุตรในระยะเวลานี้เอาดาวพระศุกร์เป็นมรณะเข้าสู่ภพเรือนปุตตะเนี่ย มันเป็นลักษณะของมรณะปุตตะที่ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องของราชาโชคด้วยนะแต่มันมีเรื่องที่ต้องระวังเราต้องเข้าใจว่ามรณะคือมรณะแหละแต่ว่าถึงแม้ว่าดาวพระศุกร์อีกด้านหนึ่งจะเป็นสหัชชะก็ตามแอดจะบอกเจ้าตาอย่างนี้สำหรับคนมีลูกนะคะช่วงระยะเวลานี้ระมัดระวังว่าบุตรหลานบริวารเนี่ยจะเป็นเด็กเลี้ยงยากจะพูดกันไม่เข้าใจหรือระมัดระวังว่าเขาจะเดินไปที่รกร้างว่างเปล่าให้ระวังงูเงี้ยวเขี้ยวขอสัตว์มีพิษสัตว์มีเขี้ยวสัตว์มีงานะคะระยะเวลานี้ปุตตะยังเป็นเรื่องของการพนันถ้าในทิศทางที่ไม่ดีหรือเป็นวินาศเนี่ยเจ้าตาต้องระมัดระวังว่าเขาจะไปทำอะไรก็ตาม ที่เจ้าชะตาจะต้องไปจัดการด้วยเรื่องของการเงินน่ะ นะคะ เพื่อที่จะจบปัญหาต่างๆไปหรือไม่งั้นนะช่วงระยะเวลานี้บุตรหลานบริวารอาจจะมีเรื่องของการเรียนที่ทำให้เปลี่ยนที่เรียน จบจากที่นี้ไปเริ่มที่นี้แล้วเป็นราชาโชคด้วยนะคะก็แปลว่าเขาอยู่ในทิศทางที่อาจจะไปเรียนเมืองไกลไปเรียนเมืองนอกไปเรียนต่างถิ่นต่างแดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะช่วงระยะเวลานี้คุณเสียเงินกับคนอายุน้อยกว่าแน่นอนนะแต่ทิศทางของชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยคุณก็มีทิศทางของการที่การเงินเข้า อริเข้าสู่ภพเรือนปุตตะก็คือเสียเงินเพราะเด็กๆแน่นอนถ้าไม่มีเด็กๆก็มีกิ๊กมีกั๊กอะไรของคุณน่ะเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยเข้ามาในชีวิตของคุณแน่นอนแล้วช่วงระยะเวลานี้นะคะ คนที่ช่วยใช้เงินคือคนอ่อนกว่าวัยคนที่เป็นศัตรูคือคนอ่อนวัยกว่านะคะช่วงระยะเวลานี้ระวังการเสียเงินเพราะความเบิกบานสำราญใจคืออะไรฮะ กินเหล้าเล่นไพ่การพนันผับบาร์คาราโอเกะระวังนะถ้าทิศทางมันไปในทางตรงกันข้ามแล้วมันก็จะเป็นเรื่องของช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาชอบในเรื่องของการแข่งขันชอบในเรื่องของกีฬาชอบในเรื่องของความขยันในการทำงานจนกระทั่งได้เงินได้ทองประสบความสำเร็จหรือระยะเวลานี้เจ้าชะตากู้ยืมเงินของคนอื่นมาลงทุนดำเนินกิจการ มีเรื่องของเงินกู้เข้ามาเกี่ยวข้องนะช่วงระยะเวลานี้ก็ภาคเพียรมีวิริยะอุตสาหะเอาเป็นว่ายิ่งมีศัตรูยิ่งมีปัญหายิ่งมีเรื่องของการกู้มาลงทุนเจ้าชะตาแพ้ไม่ได้เจ้าชะตาขาดทุนไม่ได้ระยะเวลานี้เลยยิ่งกระตือรือร้นในการที่จะ หากำไรเข้ามาหาความสำเร็จเข้ามาในช่วงระยะเวลานี้ แล้วมันยิ่งแปลว่ายิ่งขยันยิ่งประสบความสำเร็จนะดาว1ดาว6ดาว4อยู่ในเรือนเนี้ยคือเจ้าชะตาอาจจะมองว่าอุ๊ยทำไมแอดทายว่าลูกหลานบริวารจะใช้เงินมันใช้เงินจริงๆแต่มันจะมี2ทางแยกไง ใช้เงินในลักษณะที่ ประสบความสำเร็จแบบเป็นราชาโชคหรือไปในทางมรณะหรือในทางที่ มีปัญหาได้ทั้งคู่เลยนะคะบุตรหลานบริวารน่ะมันมองในแง่ที่ว่าสร้างความชื่นใจก็มีสำหรับบางคนที่ แอดต้องบอกว่าดาวพระพุธน่ะของคุณเนี่ย ดาวพระพุธของคุณดาวพระอาทิตย์ของคุณดาวพระศุกร์ของคุณไม่ติดกาลีจรเลยใน3ดวงนี้ทิศทางมันจะไปในทิศทางที่แบบโอ้โหบุตรหลานบริวารนำความภาคภูมิใจมาสู่วงตระกูลเขาทำอะไรในสิ่งที่คุณไม่คิดว่าเขาจะทำอะไรแล้วชื่นใจมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะกับถ้ามันติดกาลีจร ก็สักดาวดวงใดดวงหนึ่งก็จะมีปัญหาในเรื่องบุตรหลานบริวารหรือจำเป็นที่จะต้องใช้เงินกับเขาเยอะขึ้นนั่นเอง ลัคนาราศีมีนเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆทั่วไปในเรื่องการงานของเจ้าตาเนี่ย เรื่องของการติดต่อการเจรจาการทำสัญญาการเป็นนายหน้าเป็นตัวแทนการเป็นผู้ให้สินเชื่อการเป็นผู้ให้กู้ยืมเนี่ยมันประสบความสำเร็จนะเพราะว่าเจ้าตาเนี่ยลักษณะของดาวมรณะเป็นราชาโชค ลักษณะของดาวลาภะเข้าสู่ภพเรือนวินาศมันแปลว่าเจ้าตาเนี่ยเป็นพวกทวงเงินเก่งในช่วงระยะเวลานี้นะจะได้เงินทองคืนจะได้เงินทองได้กำไรได้จากปฏิภาณไหวพริบของตัวเองล้วนๆนะคะระยะเวลาของปีนี้ ที่ดาวพฤหัสอยู่ในเรือนสหัสชะเนี่ย แอดจะบอกเจ้าตาเลยว่าคำพูดการเจรจาของคุณไม่ธรรมดาสามารถสร้างหลักฐานได้ให้ความเจริญก้าวหน้าได้หรือไม่เช่นนั้นนะช่วงระยะเวลานี้เจ้าตาบางคนนะคะ มันมีเกณฑ์ว่าได้โทรศัพท์ใหม่ เปลี่ยนแปลงเครื่องมือเทคโนโลยีการสื่อสารการทำงานเนี่ยปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นหรือที่ทำงานเปลี่ยนคงเปลี่ยนคอมอะไรให้ใหม่อ่ะในระยะเวลานี้หรือมีหน้าที่จะต้องไปเจรจาค้าขารับลูกค้าเป็น call center แก้ปัญหาให้ลูกค้าเป็นคนที่ลูกค้าโทรกันหน่ำมาหาคุณในเรื่องของปัญหาต่างๆในที่ทำงานได้หมดเพราะว่าดาวอริเป็นมหาจักรแปลว่าแก้ไขปัญหาอย่างเก่งกาจฉลาดเหลือเกินนะไหวพริบปฏิภาณในระยะเวลานี้เพราะฉะนั้นการงานที่เกี่ยวกับเรื่อง ของการทำอะไรใหม่ๆการแก้ปัญหา การให้สินเชื่อการเป็นทนายความการทำงานเกี่ยวกับ กฎหมาย เกี่ยวกับสินเชื่อ ออกแนวประสบความสำเร็จนะคะ เจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้มันมีการพลิกแพลงเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆในชีวิตก็เยอะอยู่นะหน้าที่การงานต่างๆอะไรระยะเวลานี้มันมีการพลิกแพลงพลิกผันเปลี่ยนแปลงแต่คุณเป็นคนพลิกแพลงและเก่งกาจในการแก้ปัญหาไงแอดก็เลยมองว่าลัคนาราศีมีนในช่วงระยะเวลานี้ยังไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไรนักแต่ จะพูดคำว่าไม่ได้ทุกข์ร้อนก็ไม่ได้นะคะ เพราะอะไรเพราะว่า ดาวราหูเนี่ยมันทับตัวอยู่ คุณจะคล้ายๆราศีกุมราศีกุมก็ดาววินาศทับตัวคือดาวมันไล่เรียงกันแบบนี้ค่ะมันจะคล้ายๆกันแต่ของกุมอ่ะดาวที่ทับตัวเขาเนี่ยมันเป็นดาวอุดมเกณฑ์องค์เกณฑ์แต่ของคุณเนี่ยดาวที่ทับตัวมันเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศเพราะฉะนั้นลัคนาราศีมีนจะเป็นลักษณะทำงานเก่งแต่เครียด วิตกจริตสูงและเตือนไงว่าตลอดทั้งปีระวังเกี่ยวกับเรื่องของโรคซึมเศร้าจำเป็นจะต้องกินยาก็กินยาอยากจะ คือสารเคมีในสมองให้หมอรักษานะคะแต่ในเรื่องของจิตใจเนี่ยปรับสมดุลจิตใจหรืออะไรฟัง หาหลวงพ่อหาหลวงปู่หรือหาคนที่พูดเกี่ยวกับเรื่องของการทำให้จิตใจเราสงบเนี่ยที่มันถูกชะตาถูกจริตสักคนหนึ่งแล้วก็ฟังเพื่อจัดระเบียบจิตใจเนี่ยมันจะดีขึ้นเพราะว่าดาววินาศทับตัวเนี่ยต้องบอกเลยว่าบางคนเนี่ยทำงานเก่งอะไรก็ตามแต่ไม่รู้สึกว่าตัวเองชนะอะไรเลย รู้สึกเหนื่อยรู้สึกเบื่อรู้สึกว่าเมื่อไหร่จะออกไปจากวงจรชีวิตนี้ เอาเป็นว่า100เอาบาทเดียวมันเกี่ยวกับดาวราหูที่อยู่ในเรือนวินาศนะคะ คือเจ้าชะตาแอดจะบอกอย่างนี้ว่า มันวอมอยู่นะคะปีต่อไปอ่ะดาวพระเสาร์อ่ะจะเข้าทับ เป็นพินทุบาทเหมือนกันแต่ดาวพระเสาร์ของคุณมันเป็นเรือนลาภะเครียดแบบนี้แหละแต่มันเครียดแบบรวยๆนะคะเพราะฉะนั้นปีนี้ประคับประคองไปก่อนให้ดาวราหูมันออกไปในต้นปี68ช่วงนี้ถ้ารู้สึกทุกข์รู้สึกเบื่อรู้สึกเครียดรู้สึกอะไรให้คิดถึงแอดว่าแอดบอก ให้ไปเช็คนะเป็นซึมเศร้าไหมถ้าเป็นรับยาจากหมอเลยไม่ต้องไปกลัวว่ามันจะกดอาการหรืออะไรนะคะหรือมันจะเบลอมันเหม่อลอยเพราะพวกคุณต้องปฏิบัติตัวแบบออกกำลังกายด้วยซึ่งระยะเวลานี้แอดบอกว่าดาวอริมาเป็นปุตตะนะพยายามที่จะต่อสู้เพื่อให้ตัวเองกระฉับกระเฉงและร่าเริงขึ้นพยายามนะคะลัคนาราศีมีนอย่าไปตกหลุมตกล่องเกี่ยวกับเรื่องของดาววินาศทับเรือนตนนะคะ ก็ช่วงระยะเวลานี้นอกจากเรื่องนี้แล้วไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเพราะว่าในลักษณะของตัวตนที่มันไปอยู่ในเรือนที่3เนี่ย พฤหัสไปอยู่ในเรือนที่3เนี่ยส่งผลให้เจ้าตาเนี่ยเป็นบุคคลที่ฉลาดมีไหวพริบพลิกแพลงการทำงานต่างๆของเจ้าตาเนี่ยรุ่งเรืองเพราะฉะนั้นการงานการเงินของเจ้าตาในช่วงระยะเวลานี้แม้การงานรุ่งเรืองอยู่แต่ในช่วงของประมาณวันที่13กรกฎาคมอย่างพรุ่งนี้มันอาจจะมีรายจ่ายมันอาจจะมีรายจ่ายของการเข้าสังคมมันอาจจะมีเรื่องของการต้องไปลงทุนลงแรงมันอาจจะมีเรื่องของการติดต่อเจรจาเอาเงินมาลงทุนอะไรต่างๆก็ตามมีเรื่องของการใช้จ่ายเงินก่อนแต่สุดท้ายแล้วดาวอังคารเนี่ยก็จะเป็นราชาโชคในตอนท้าย นะคะเพราะฉะนั้นมันจะมีเรื่องเสียเงินเสียทองลงทุนไปก่อนนะคะ ก็เป็นระยะเวลาหนึ่งที่การเงินจะมีเรื่องของการใช้จ่ายเพราะฉะนั้นวางแผนทางการเงินให้ดีนะคะ ก็ ดาวราหูกุมลักษณ์น่ะมันวุ่นวายอยู่แล้วปีนี้เนาะคิดมากเครียดขนาดว่าชีวิตทิศทางมันไปดีแต่มันก็คิดมากเครียดอยู่อย่างเงี้ยแหละค่ะ เอาล่ะทีนี้นะคะ ในเรื่องตัวตนไปละคิดมากเครียดวิตกกังวลในเรื่องการเงินไปแล้วว่ามีโอกาสจะเรื่องของการใช้จ่ายการเข้าสังคมจะไปซื้อโทรศัพท์ใหม่หรือการจะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของสัญญาเอกสารต่างๆที่มันเป็นไปในทิศทางที่ดีเนี่ย มันค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จหรือต้องใช้จ่ายเงินเยอะในช่วงแรกแต่สุดท้ายแล้วอะไรก็ตามที่ลงทุนไปในระยะเวลานี้ด้วยความรอบคอบรัดกุมทำด้วยความขยันวิริยะอุตสาหะสุดท้ายมันจะกลายเป็นดาวราชาโชคนะคะการเงินเนี่ยจะประสบความสำเร็จนะคะผู้ใหญ่เนี่ยก็จะช่วยหนุนด้วยเพราะว่าดาวเจ้าเรือนกระดุมผาของคุณเนี่ยเข้าสู่ภพเรือนสหัสชะก่อนใช่ไหมเข้าในสู่ภพเรือนสหัสชะก่อนเป็นประก่อน เมื่อเป็นประ ตุลเนี่ยจะมีเรื่องของบางทีช่วงระยะเวลานี้ใช้เงินไปกับสังคมมากใช้เงินไปกับญาติสนิทเพื่อนสนิทมากใช้เงินไปกับอะไรต่างๆมากแต่ต้องระมัดระวัง การถูกยั่วยวนด้วยการเงินที่มันไม่ชอบ คุณอาจจะทำงานอยู่ในลักษณะที่แบบยักยอกเงินได้ยักยอกเงินง่ายอะไรเงี้ยอย่าทำนะห้ามทำเด็ดขาดเพราะมันเป็นประก่อนดาวกระดุมพระมันเป็นประก่อนมันมีช่องทางทางการเงินที่ไม่ถูกต้องอ่ะเข้ามายั่วยวนเจ้าชะตาก่อนแต่ ถ้าเกิดช่วงเป็นประคุณผ่านไปไม่ได้ล่ะเพราะฉะนั้นมันจะมีทั้งโดนไล่ออกลาออกเองทั้งทีมเลยก็ได้ในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะมันทำไมต้องมีเรื่องนี้อะไรแบบนี้ค่ะคือบางทีไม่ได้ทำเองอะแต่คนในทีมอะยักยอกเงินบริษัทแล้วคุณอยู่ในทีมด้วยดังนั้นต้องระมัดระวังตรงนี้ก่อนเพราะว่าดาวอังคารมันเป็นประก่อนนะคะตั้งแต่วันที่13นะหลังจากนั้นมันจะเป็นราชาโชคแต่ถ้าเจ้าตาแบบไม่ได้มีเรื่องนี้แต่มันมีเรื่องของการใช้จ่ายเงินลงทุนร่วมกับพี่น้องมีเรื่องของการสื่อสารมีค่าใช้จ่ายจากการเดินทางมีเรื่องของการต้องเสียเงินเพื่อการโฆษณาการประชาสัมพันธ์อะไรทำไปก่อนเพราะมันจะเป็นทิศทางที่จะเป็นรายได้เจ้าตาระยะเวลานี้เดินทางได้เงินเจอสังคมได้เงิน ทำงานพูดเจรจาหรือทำอะไรต่างๆทวงเงินก็ปากเป็นเงินเป็นทองนะได้เงินสติปัญญาก็ชัดเจนนะช่วงระยะเวลานี้อังคารเข้าสู่ภพเรือนเนี่ยคุณขยัน คุณได้เงินได้ทองคืองานมันขยับไปตามนี้นะคะ ทีนี้ ในเรื่องของความรักบ้าง ความรักของชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยในช่วงครึ่งเดือนหลังกรกฎาคมเนี่ย อ๋อแล้วก็อังคารที่เป็นประตรงเนี้ยนะคะ ถ้าไม่มีเรื่องของการใช้เงินหรือการลงทุนน่ะมันจะแปลว่าการตกลงเกี่ยวกับเรื่องของการเงินในเอกสารสัญญาอะไรทั้งหลายเนี่ยมันมีเรื่องของความล่าช้าในการจ่ายมาให้ ถ้ามันมีเรื่องแบบเนี้ยเจ้าตาฟังแอดตอนนี้เพราะฉะนั้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจะทำอะไรก็ตามนะต้องมีหลักเกณฑ์ต้องมีสัญญาชัดเจนอย่างเป็นผู้รับเหมาก็ต้องมีสัญญาชัดเจนสมมติคุณเป็นผู้รับเหมาฝั่งผู้รับเหมาก็ต้องบอกว่าทำงานถึงตรงเนี่ยจุดที่1เบิกเงินจุดที่2เบิกเงินเท่าไหร่จุดที่3เบิกเงินเท่าไหร่ถ้าคุณเป็นฝั่งว่าจ้างคุณก็ต้องแบบว่าลงรายละเอียดเหมือนกันอย่างเงี้ยแหละคือถ้ามันตรงไปตรงมาจะไม่มีปัญหาแต่ถ้ามันมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไม่ตรงไปตรงมาคุณเป็นฝ่ายเสียเปรียบจะเสียเปรียบในเรื่องลายลักษณ์อักษรหรือเอกสารสัญญาอย่าทำอะไรก็ตามในระยะเวลานี้ด้วยการสัญญาปากเปล่านะคะเพราะว่าอังคารมันเป็นประก่อนเดี๋ยวเงินทองมันจะหายไปเนาะ ทีนี้ในเรื่องของความรักคนมีคู่ในระยะเวลาเนี้ย ดาวเจ้าเรือนปัตตนิของเจ้าตาอยู่ในเรือนปุตตะนะคะ เอาเป็นว่าทั้ง เอาคนมีคู่เนี่ยจะดูแล ดูแลคู่ครองคนรักเสมือนหนึ่งเขาเป็นบุตรหลานบริวารเลยนะคะ ก็เป็นประมาณแบบว่าดูแลเขายุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมนั่นแหละนะคะ เจ้าตารักคู่ครองเหมือนลูก ดูแลเหมือนลูก หรือไม่ก็คนรักก็จะหน้าตาน่ารักสดใส อายุมากแล้วแต่ก็ดูเป็นเด็กอ่อนวัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่งั้นช่วงระยะเวลานี้คนเป็นโสดหรืออะไรก็ตาม หรือแม้แต่คนมีคู่เนี่ย คู่ครองคุณอาจจะเป็นคนที่อยู่ใต้บังคับบัญชาคุณ เป็นลูกน้องคุณหรือเป็นเด็กกว่าคุณมากๆอะไรแบบเนี้ยนะคะ ประมาณนี้นะ ได้คู่ครองเป็นเด็กกว่า หรือมีคู่ครองแล้วก็ดูแลเขาอย่างเด็กเลย ยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมนะ ช่วงระยะเวลานี้ ถ้าจะบอกว่ามีปัญหาไหม มันเป็นดาวคู่มิตรอยู่ในเรือนนี้นะคะ แอดว่าไอ้ปัญหานะไม่มี แต่เจ้าชะตาทั้งมีคู่ ทั้งคนเป็นโสด ทั้งคนมีคู่ครองที่แบบยังไม่ได้แต่ง มันมีเกณฑ์ว่าคุณน่ะ มีเสน่ห์กับคนอายุน้อยกว่า เนี่ยแหละคือสิ่งที่ต้องระวัง เพราะว่าพุธศุกร์น่ะมันไปอยู่ในเรือนปุตตะในลักษณะเป็นราชาโชค ราชาโชคมาในแบบเมียน้อย กิ๊กชู้น้อยๆก็ได้ เจ้าชะตาบอกแล้วมันจะเป็นโชคเหรอ เป็นโชคค่ะ แม้กระทั่งว่า คำว่าโชคมันไม่ได้บอกว่าโชคดีอย่างเดียว มันมีโชคร้ายด้วยจำได้ไหม เวลาแอดบอกว่าเจ้าชะตา โชคบางอย่างมาในรูปของเนื้องอกยังมี บางครั้งถ้าเตือนให้ไปตรวจอะไรเงี้ย ไปตรวจก่อนนะคะ มันเป็นเล็กๆน้อยๆเราจะแก้ไขได้ เพราะฉะนั้นอย่าคาดหวังว่าราชาโชคจะมาแบบราชาโชคดีกับราชาโชคร้าย มาด้วยกัน มาแบบไหน มายังไง แต่เจ้าตาเนี่ยด้วยความที่มันเป็นดาวคู่มิตร ดาวคู่ธาตุน้ำ ดาวในลักษณะที่เป็นคู่สามีภรรยาอย่างเงี้ย มันออกแนวมีเสน่ห์เยอะ บางคนเป็นโสดทำไงคะ คุยเยอะ คุยหลายคน เจ้าตาบอกก็แค่คุยอะแอดมิน ไม่ได้ไปล่วงล้ำก้ำเกินอะไรกับเขาก็เล่นๆไปคุยเล่นๆไป แล้วก็รู้ด้วยทางนู้นก็เล่นๆมา ก็เนี่ยค่ะในสังคมปัจจุบัน เราทำเรื่องวจีกรรมมโนกรรมอะไรกันง่ายมากนะคะ เอาจริงๆเอาเวลาที่ไปเล่นๆเนี่ยไปตั้งอกตั้งใจทำงานหรือทำหน้าที่ของเรานะ คุณจะรุ่งเรืองมาก เพราะว่าการพูดการเจรจาอะไรต่างๆของคุณเนี่ยมันมีลักษณะที่นำพาโชคลาภความสำเร็จมาให้ แต่คุณเอาการพูดไป ยั่วเย้ายุแหย่คนอื่น สมมุติว่าอีกฝั่งเขาไม่ได้เล่นด้วยล่ะ เราไม่รู้เลย เรานั่งอยู่หลังคอมพิวเตอร์ เราไม่รู้เลยว่าอีกฝั่งเป็นใครหรืออะไร ต่อให้แบบคุยกันเห็นหน้ากันอะไร คุณก็เห็นว่ามันมีเรื่องของการหลอกลวงกันอยู่เรื่อยๆ อะไรก็ช่าง คุณอย่าเป็นคนหลอกลวงละกัน แล้วก็ทำอะไรทำไปทีละคน ไม่มีจิตใจที่จะคิดร้ายกับอีกฝ่ายนึงนะคะ ถ้าคุณเป็นคนดีแล้วอีกฝ่ายหนึ่งไม่ดี ก็ถือว่าเขาเสียคนที่ดีในชีวิตเขาไปเท่านั้นแหละ ช่วงระยะเวลานี้มันมีเรื่องของสัมพันธ์สวาทที่ ไม่ถูกต้องเข้ามาในชีวิตได้ เพราะฉะนั้นก็ใช้ชีวิตในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วยความไม่ประมาทนะคะ จะได้ไม่มีเรื่องมาเดือดร้อนวุ่นวายเสียประโยชน์ในภายหลัง นะ แล้วก็ลักษณะปัตตานิไปเจอกับดาวอาริอยู่ในเรือนปุตตะ อาจจะมีคู่ครองคนรักในแบบที่ คู่ หนึ่งแม้จะเด็กกว่าแต่ว่าเคยแต่งงานมาแล้วก็ได้ หรือเป็นคนที่ไม่ชอบขี้หน้ากันเลยปรากฏเมาแล้วพับหลับไปตื่นขึ้นมานอน นะคะไร้เสื้อผ้ามีความสัมพันธ์กันแล้วใต้ผ้าห่มอย่างเงี้ย ให้ระวังตรงนี้ด้วย เพราะว่าราชาโชคก็มาในรูปแบบที่ได้คู่ครองคนรักในแบบกระทันหันเหมือนกันนะคะ เอาละทีนี้คนโสดไปแล้วเนาะคนมีคู่ครองไปแล้ว คนมีคู่เนี่ยอย่าลืมดูเกี่ยวกับเรื่องของบุตรหลานบริวารด้วยนะคะสำหรับคนมีคู่เพราะว่า มีโอกาสที่ต่างคนต่างขยันทำงานไม่มีเวลาพูดคุยกับลูกหลานบริวารนะคะ แล้วก็ เรื่องของสุขภาพข้อ กระดูกฟัน โรคเก่าๆที่เคยเป็นนะคะถ้าดูแลรักษาอยู่อย่าเขาเรียกว่าอย่าประมาทนะถ้าเราต้องกินยาก็กินยาไปต่อเนื่องนะคะอย่าลืมตัวอย่าไม่ดูแลสุขภาพในระยะเวลานี้ระยะเวลานี้การดูแลสุขภาพคือถูกโฉลกมากนะคุณจะเข้มคุณจะแข็งแรงขึ้นคุณจะสดใสขึ้นคุณจะดูเป็นเด็กขึ้นนะคะ ทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นดวงดาวของชาวลัคนาและชาวราศีมีนนะคะในช่วง 16-31 กรกฎาคม 2567 แอดมินเป็นกำลังใจให้ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องที่หวังที่ต้องการ นะคะ แล้วก็แก้ไขปัญหาทุกอย่างที่เข้ามา ได้แบบสบายๆจัดการได้เป็นระเบียบเรียบงามนะได้รับราชาโชคมหาจักรอุดมเกณฑ์องค์เกณฑ์อะไรให้มันแบบครบถ้วนกระบวนความนะคะได้ทุกเรื่องได้ทุกอย่างที่คาดหวังไว้ขอบพระคุณสำหรับการสนับสนุนด้วยการสมัครสมาชิกช่องแชร์คลิปให้แอดมินให้ช่องนี้นะคะมีความแข็งแรงแข็งแกร่งอยู่คู่กับเจ้าชะตาไปได้นานๆนะคะแล้วก็ขอบพระคุณสำหรับการเลี้ยงกาแฟทุกวันทุกเช้านะคะด้วยการส่ง Super Thanks มาให้ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ